ตรงๆแล้วก็หมุนนะเออตรงๆ
ดันนะพี่ สู้นะพี่
ใช้ได้แล้วนะครับ ซีลรั่วแตกเสียหาย
หิ้วอย่างกับ Transformer เลยอะแขน Transformer หิ้ว
ครับก็จะซ่อมรถ
ลองเอาไปใส่
นะครับ
ลองดูดิ
แบ็คโฮ ยี่ห้อแคเตอร์เบลล่านะครับ ระบบไฟฟ้าเสียระบบไฮดรอลิกเสียนะครับเดี๋ยวจะฟื้นคืนชีวิตมันขึ้นมา ใครที่มีปัญหารถพวกนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ เรายินดีไปซ่อมให้นอกสถานที่และนำมาซ่อมที่ เฮลคาร์24นะครับ
เอาเส้น